สวัสดีครับ พบกับ HEADBLOOD TV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม GTA V Online นะครับ อยู่ในประเทศ สี่ King Legend นะครับ วันนี้เราก็มีอาวุธมาจะมาทำการทดสอบให้ดูนะครับ ก็คือเป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการลักฟันนะครับ ก็คือเป็นอาวุธที่ใช้ในการปิดงานนั่นเองนะครับ อาอาวุธชิ้นนี้ก็มีชื่อว่ามาชเต้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่า Damage มันเท่าไหร่ แล้วก็เอฟเฟกต์เป็นยังไง ท่วงท่าในการฟันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ฟันกี่ทีถึงจะตายนะครับ โดยครั้งแรกที่ผมจะฟันเนี่ย เอ่อ เราจะฟันด้วยการแบบว่ายืนเฉยๆนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปฟันธรรมดาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ มาลองเลยครับ โดยแบบที่สองนะครับ เราก็จะฟันในขณะที่ศัตรูวิ่งหนีอยู่นะครับ มาลองเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบมีดมาชเต้นะฮะเป็นไงกันบ้างครับกับการทดสอบในครั้งนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับว่าทางช่องของเรานั้นจะนำอาวุธชิ้นไหนมารีวิวอีกนะครับสวัสดีครับ